คำเจอที่ที่คอที่ข้างหูเนี่ยค่ะว่าเป็นก้อนๆ ก็เลยไปหาหมอส่องกล้อง แล้วผลตรวจมาว่าเราเป็นมะเร็ง คุณต้องทำใจนะ ต่อมน้ำลายคุณจะเสียไปเลย น้ำลายจะไม่มี จะเจ็บคอจะกลืนอะไรไม่ได้ เราก็เอาเอาก็เอา มันเหมือนทางเลือกครั้งสุดท้าย แล้วสามีเขาไปเจอนวัตกรรม APCO สั่งมาให้ลองทานดู แล้วว่าหมออีกสิบวันเนี่ยหมอนัดไปรักษาและที่โรงพยาบาล เราก็เริ่มทานเลยค่ะ ทานไปทานไป พอเราฉายแสงไปพอครบสิบเอ็ดครั้ง หมอเขาบอกป้า ป้าไปกินอะไรมาเนี่ย ไม่ต้องฉายแสงแล้วนะ หยุดได้แล้วเป็นยุบมันดีมาก เพราะก่อนหน้านั้นนะคะ คือว่าบวมบวมมากแล้วน้ำเหลืองก็ไหลต้องล้างแผลทุกวัน แล้วก็ผ้าก๊อซนะคะ ยาวแบบข้อศอกนะคะ อัดเข้าไปหมอเขาก็จิ้ม แล้วเวลาเขาชักออกมาเนี่ยมันโอ้โหสถานสวง พอหมอเขาบอกว่าไม่ต้องฉายแสงเขาก็ส่งไปทางเคมีบำบัด จะให้คีโม เราก็โอ้โหแบบข่าวไม่ค่อยดีเลยอะคีโม ไม่เอาหันมามองหน้า สามีก็บอกไม่ต้องกินนี่แหละ ก็เลยไปพบหมอเขาก็เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง เราก็ทานวัตกรรม APCO เนี่ยไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านี่ไปอีกรอบหนึ่งเขาก็บอกป้าไม่ต้องมาแล้วนะ คือมันดีทุกอย่างนะคะ ก็กลับมาตรวจเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยไปคือ
อืม
ครั้งสุดท้ายแล้วไม่ไม่ต้องไปอีกต่อไปแล้ว หมอเขาบอกป้าไม่ต้องมามาแล้วนะคือไม่มีแล้วคนไข้ที่ว่านั่งข้างๆเราเดินตามตลอดเลยจะเข้าห้องน้ำก็เดินตามเราก็เอาให้ดู
อืม <laughs>
<laughs> เราก็เอาให้ดูก็เลย
ค่ะ
ยกให้เขาไปนะคะ แล้วก็เออเราบอกเอานี้ไปนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ลองศึกษาดู เราก็มอบเป็นวิทยาทานให้เขาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
คุณประกายรัตน์นาคเงินเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองนะครับ แล้วก็ลามไปที่ส่วนอื่นนะครับ
อืมคือด้วยหลากหลายคนเนี่ยอย่างกระจายไปตามน้ำเหลืองแล้วก็ทั่วร่างกายเนี่ยหลายๆครั้งมันควบคุมลำบากไปแล้วนะ เออแต่กลับกลายมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเป็นสิบปีเออเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะคุณประกายรัตน์
สนใจปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร หนึ่งหนึ่งห้าสี่